สวัสดีชาววันพฤหัสทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคมนะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปสัปดาห์นี้ขึ้น Justice ค่ะ การได้รับความเป็นธรรมนะคะ การแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยเหตุและผล มีความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วค่ะ ไพ่การเงินขึ้นเจ็ดดาบ ให้ระวังคนเอาผลประโยชน์มาล่อให้คุณหลงกลนะคะ ติดกับแล้วก็เอาเปรียบหรือคดโกง คิดไม่ซื่อกับคุณค่ะ ช่วงนี้จะลงทุนอะไรต้องใช้ความรอบคอบให้มาก ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงให้ดีค่ะ ส่วนไพ่การงานขึ้นสิบเหรียญ มีข่าวดีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ งานสำเร็จตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ มีการวางแผนในระยะยาวด้วย เพื่ออนาคตการงานที่มั่นคงก้าวหน้า การงานได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะ เรื่องสุขภาพขึ้นราชาถือไม้เท้า ส่วนใหญ่แล้วแข็งแรงดีนะคะ แต่ก็ควรระวังอาการปวดหัว ปวดคอบ่าไหล่ ซึ่งเกิดจากความเครียดค่ะ สำหรับความรักขึ้นราชินีพระจันทร์ คนโสดระวังหลงรักคนที่มีเจ้าของ แอบรักแอบชอบ แต่ไม่กล้าเปิดเผย หรือไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ ดวงช่วงนี้มีโอกาสเจอรักซ้อนสูงมาก ดูดีๆก่อนคบหาใครด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยมีความสุข มีเรื่องให้ไม่สบายใจ ให้ระวังปัญหารักซ้อน แล้วก็เรื่องอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะ อารมณ์แปรปรวนอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาได้